รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ไทยทีวี Global Network ร่วมกับบริษัท Top Notch Broadcast จำกัด เสนอ สนับสนุนรายการโดย บริษัท ทีที โกลบอล เคมิคอล จำกัด มหาชน
มายโม่ ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วในรายการอัปเดตไทยแลนด์นั่นเองค่ะวันนี้หนิงไม่ได้มาคนเดียวนะมากับน้องสาวคุณหนิงอีกคนนึงก็คือน้องเบนนั่นเองเบนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนิง
วันนี้เบนจะมาพาหนิงเที่ยวนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันจ้าเบน
ค่ะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลยตลาดโบราณบางพลีค่ะ
ใช่แล้วค่ะอยู่ติดกับคลองสำโรงจังหวัดสมุทรปราการซึ่งใกล้กรุงเทพนิดเดียวเอง
ใช่พี่
พอพูดถึงคำว่าตลาดโบราณเราก็ต้องนึกถึงเรื่องราวของเก่าของแก่สมัยคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเรามาที่หาดูได้ยากแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่มาที่นี่เนี่ยถ่ายรูปได้
อ่า ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเบนด้านใน
โห
ระยะทางในการเดินกว้างขวางขนาดไหนยาวไหม
โหพูดได้เลยว่าเมื่อยขาพี่
เขาบอกว่า ใช่มีเกือบ1 กิโลนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเนอะ
ใช่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย บริษัท ทีที โกลบอล เคมิคอล จำกัด มหาชน
มายโม่ ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
สำหรับตลาดแห่งนี้นะคะกับตลาดโบราณบางพลีตั้งอยู่ในวัดบางพลีในหรือว่าวัดหลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตใช่ค่ะ
ที่ใครๆต่างก็มาสักการะบูชาแล้วก็กราบไหว้นั่นเองค่ะพอมาถึงที่นี่เราก็สามารถมาเดินช้อปปิ้งได้แล้วก็มาเดินเล่นด้านในได้นะคะ นี่เข้ามาด้านในคือก็จะมีของกินเยอะมากเบน
อุ้ยบอกเลย
ไม่ต้องไปถึงเพชรบุรีแล้วนะคะไม่ต้องไปถึงแบบว่า
หม้อแกงยกมานี่เลย
ข้าวแกงยกมานี่เลยทีเดียวมีถั่วกวนโรตีกรอบ
โรตีกรอบ
ซึ่งก็เป็นขนมที่ว่าง่ายๆว่าตามยุคตามสมัยนี้ก็หาได้ยากแล้วนะ
ใช่ค่ะเจอตามงานวัดอะไรอย่างนี้ถึงจะเจอ
อุ้ยมะม่วงอยากกินเลยอ่ะ ใช่ ปกติแล้วนะคะเวลาของขายต่างๆพอถึงเทศกาลงานวัดเนี่ยเขาก็จะมีของขายมารวมกันอุ้ยอยากกินไอศครีม <laughs> ดิฉันก็หันไปอุ้ยอยากกินไอศครีม
อากาศเหมาะกับการกินไอศครีม
เพราะว่าบางวันมาก็ฝนตกนี่
อุ้ยนี่พี่หนิงของโปรดเลยทองม้วนสด
นี่อยากกิน ใช่นี่ขม้วน
หุยบอกเลยนะว่าหายากนะ
ใช่นี่ทองม้วนสดค่ะคุณ คุณผู้ชมค่ะเขาจะบอกมีมะพร้าวอ่อน มีเป็นมะพร้าวอ่อนไหมคะ อันไหนมะพร้าวอ่อนเอ่ย
ค่ะ ก็ใส่ไปเลยนี้แล้วค่ะ
อ๋
อ๋อ
อันนี้เป็นใบเตยค่ะ
อ
อันนี้ฟักทองเผือกค่ะ
อ๋อฟักทองเผือกแล้วก็อันนี้เผือกสีม่วง
ฟักทองเผือกเอาใบเตยดีกว่าอยากกินใบเตย เอาใบเตยค่ะ อันนี้อะไรอะคะ
ไหนคะ
ขนมกล้วยปะคะ
นี่
อันนี้เผือกฟักทองกล้วยค่ะ
อ๋อ
เผือกฟักทองกล้วย
จะมีหลาย อย่าง อันนี้ร้อนหน่อยเอาไหมคะ
เอากล้วยดีกว่า เอาร้อนๆเอาร้อนๆเลยค่ะ
อ้าวใช่
เอากล้วยละขนมดอกสโหนนี่คืออะไร
อันนี้ ดอกสโหน่ค่ะ
นี่เหรอคะ
อ๋อ
ค่ะ
เอาดอกสโหน่มาทำเลยเหรอคะ
ค่ะ
ทำยังไงอะคะ
ทำได้หลายอย่างค่ะ แกงก็ได้ผัดก็ได้ อันนี้
แล้ว
อ๋อ
จะเป็นแป้งแล้วจะมีมะพร้าวน้ำตาลคลุกค่ะ
อ๋
อ๋อเหมือน
คลุกแล้วก็ทานได้
อ
คลุกน้ำตาลกับดอกสโหนแล้วก็ทานได้เลย
เลย ค่ะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสมัยนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ
ทำได้หลายอย่างค่ะ
สมัยนี้ไม่ค่อยเห็นละดอกสโหนขนม
นี่พี่หนิงอันนี้เด็ดเด็ดวะข้าวเหนียวปิ้งมันหอมมากอ่ะ
เฮ้ย
อร่อยทุกไส้ค่ะ
เดี๋ยว
อร่อยทุกไส้นะคะ
นี่ข้าวเหนียวค่ะคุณผู้ชมค่ะปกติเขาก็จะมีรสชาติที่เราทานกันแบบเบสิกก็คือรสเผือก
มีเยอะ
ใช่
รสฟักทองรสกล้วยแต่สำหรับที่นี่คุณผู้ชมจะมีหลายรสมีกุ้งมีถั่วแดง
กล้วย เออ หมูหยอง
10 ไส้
มีไส้เค็มด้วยหนูเอากล้วยไอ้เผือกก็อร่อยเผือกนี่เขาบอกเผือกอร่อยสุดด้วย
เผือกอร่อยสุดค่ะ
อ่า
หยิบถูกที่ แล้วก็กล้วย มันนี่ต้องมันด้วย
นี่พี่หนิง
ร้อนร้อน
มีที่ไหน
ร้อน ร้อนร้อน
สังขยา สังขยาอร่อยด้วย
ไส้หมูหยอง
สังขยาไข่ค่ะ
นี่ไง
สังขยาโอ้โห โห
เดี๋ยวต้องชิมเดี๋ยวต้องชิมนะคะที่นี่เขาทำสดใหม่ทุกวันนะคะทำทุกวันร้อนๆทุกวันเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมมาที่นี่คุณผู้ชมสามารถทานได้แบบ
อุ้ยพี่หนิงดู
ร้อนๆ สดๆเอาไปเธอเอาไปเธอไปหนึ่งอัน
โอ้ยไม่หนูไม่ชอบเผือกพี่หนิงกินเผือกเลยใช่เออไม่ค่อยชอบเผือกเอาไป
อ๋อเธอไม่ชอบเผือกด้วย
เป็นไงพี่ อือ
เผือกล้นมากค่ะคุณผู้ชมค่ะปกติเวลาเราไปบางที่อะค่ะเผือกอะไรอย่างเงี้ยก็จะน้อย
น้อย
อันนี้หนาข้าวแน่นด้วย
ที่เมื่อกี้พี่หนิงกินข้าวน้อยเพราะรู้ใช่ปะว่าที่ตลาดมีขนม่
ใช เพราะว่า
นั่นไง
ตอนเช้ามาเราก็ไปทานกันมาแบบอาหารเช้านะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มาเดินหาซื้อของเล่นจริงๆเขาแบ่งเป็นหลายโซนด้วยกันค่ะโซนแรกที่เราเดินเข้ามาก็จะเป็นโซนของกิน
นี่พี่หนิง ว้าวสมัยนี้เจอไหนต้องซื้อที่สนามหลวง ที่นี่มี เออ
เป็นของตกแต่งบ้านหรือว่าเป็นพวกที่ใครที่เขาบอกมีความเชื่อต่างๆเนาะ
ใช่ใช่ปลาทงปลาทองโมบาย
บอกปลาเนี่ย ดักสิ่งชั่วร้าย
ใช
เข้าบ้านเป็นความเชื่อของคนสมัยโบราณนะคะก็ยังหาซื้อได้ที่นี่
่
เขาแบ่งเป็นโซนเป็นสัดส่วนดีนะ
ใช่ค่ะ
คือโซนของกินนะคะก็ จะติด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 กันมาเลยค่ะ
อืม
อันนี้เป็น
ขนมชั้น
ขนมทานอุ้ยสีสวยมากเลยอะ
จริง อันนี้ใช้สีธรรมชาติหมดเลยปะคะโอ้ยไม่ใส่สีนะคะ
โอ้สีสันสดใสมากเลยอะค่ะ
เนาะ
คุณผู้ชมค่ะพอเดินเข้ามา เป็นสิ่งที่เราเห็นก็คือการแบ่งเป็นสัดส่วนเนาะ
ใช่
ปกติพอเป็นตลาดสิ่งแรกที่คนจะไม่ค่อยเดินกันเพราะว่าร้อน
ถูกต้องค่ะ
อ้าวตากแดดแน่เลยแต่ที่นี่นะคะเขามีเต็นท์หรือว่ามี
มีร่มให้ อุ้ยเขาเป็น
กำแพง อันนี้เลยแหละเป็นสังกะสีเลย
สังกะสีเลย กระเบื้องทำ
นี่เดินมาก็จะเป็นของใช้นะคะของใช้นี่ไม่ใช่ของใช้สมัยนี้นะบางอันนี้เป็นสมัยโบราณเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอเข้ามาก็จะเห็นของตกแต่งบ้านเนาะ
โอ้ เนี่ยใครแบบอยากมาซื้อของคลาสสิกอะไรอย่างงี้มาดูที่นี่ได้เลยเนาะ
คือจริงๆมันเป็นของแต่งบ้านที่
ดู
ร่วมสมัยมากกว่า
อื
มีทั้งโบราณนะคะแต่ใช้วัตถุหรือว่าวัสดุเนี่ยในยุคสมัยนี้
ม ดูง่ายๆอย่างเนี้ยพี่หายากแล้วนะ
เป็นโต
หายากแล้วนะเนี่ยโทษนะคะเนี่ย
โอ้ยคุณผู้ชม
น่ะสวยนะ
หาได้ยากแล้วนะคือของที่นี่ค่ะคุณผู้ชมก็มีทั้งของใช้นะคะอย่างที่เราบอกแล้วก็เป็นของหายากจริงๆ
ใช่
เนาะ ดูด้านนี้วันนี้เรามากันในวันธรรมดาซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยของจะเยอะกว่านี้
คนแน่นกว่านี้ด้วยค่ะ
คนแน่นกว่านี้ด้วยนะคะและที่สำคัญที่สุดคือเราชอบอยู่อย่างพอนึกถึงคำว่าตลาดน้ำหรือว่าตลาดริมน้ำเนี่ยจะต้องอยู่ไกลจากกรุงเทพ
ใช่ ใช
จะต้องอยู่ไกลแบบโอ้โหกว่าจะไปถึงกว่าจะได้ที่จอดรถแต่ที่นี่พื้นที่จอดรถเขา10
่
กว่าไร่
13ไร่อ่ะพี่หนิง
13 ไร่นะคะคุณผู้ชมและนอกจากนั้น
จอดฟรีนะคะ
จอดเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็มาเดินแล้วตลาดไม่ได้มีแค่โซนตลาดโบราณอย่างเดียวนะคะก็ยังมีตลาดแบบสมัยใหม่ด้วยโอ้ยปิ่นโตน่ารักมาก
เฮ้ยสีพาสเทลอ่ะมันร่วมสมัยเหมือนพี่หนิงบอกจริงๆ
ใช่คือเป็นของในยุคอดีตการประวัติการแต่ว่าเอามาทำเป็นรูปแบบยุคสมัยใหม่
ใช่ค่ะเนี่ยแค่ใช้สีเขาก็แบบโอ้โหสุดยอดแล้วอ่ะ
สนับสนุนรายการโดย บริษัท พีที ที โกลบอล เคมิคอล จำกัด มหาชน
มายโม่ ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
นี่คุณผู้ชมหาระยะทางเดินอุ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวเลยอะ
<laughs> นี่ไงหนูบอกแล้วพี่หนิงมีแผนเพราะรู้ว่าจะมาตลาดใช่ปะ
ใช่คือเป็นผู้หญิงที่แพ้ตลาดค่ะคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ตามต้องแบบว่าอุ้ยเห็นของกินไม่ได้จะกรูเข้าใส่ของกินอย่างเดียวเลย พอหลังถัดจากช่วงแรกนะคะจะเป็นช่วงของกินก็จะเป็นของใช้ละ แล้วก็มาวัดแน่นอนแหละก็ต้องมีสังฆทานต่างๆนะคะก็จะมีจุดไหนอุ้ย
ใช่ ตรงนี้มีจุดแวะให้อาหารปลาด้วยค่ะ
นี่ให้ยังไงอะพี่เบน
อันละเท่าไหร่อะคะ ถังละ20เอาถังเดียวไหม
นี่คนละถังคนละถัง
อ๋อคนละถังเลยนะโอเคค่ะ
มาอนุโมทนาบุญค่ะ นี่ก็มีเป็นอาหารปลานะคะแล้วก็ยังมีเป็นขนมปังด้วย ไหนอะปลาหู
โอ้ ยตัวใหญ่มากอะพี่
หุยตอนแรกคิดว่าไม่มีปลา อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอะ
หุย
หู
เขา
ทำไมหนูกินกันเยอะอย่างนี้ล่ะลูก ว้าย โห
ฉลามบกปะเนี่ย
นี่ลูกโยนไกลๆเขาจะได้ไม่มาแบบว่า
พี่ขาเขาเรียกปลาอะไรอะคะ ปลาสวายอ๋อ
โห คุณผู้ชมค่ะเวลาให้คุณผู้ชมต้องไปให้เขาไปไกลๆหน่อยนะ
บอกเขาด้วยว่าไม่ใช่สงกรานต์
เล่นสงกรานต์กันเลยทีเดียว
อย่าเพิ่งสาดน้ำ
นี่ เยอะมากแล้วตัวใหญ่มาก โอ้โห โอ้โห
ขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมให้ด้วยช้อน
ให้มือดีกว่าเนาะ
ไม่ มันไปไม่ไกล นู่น ไกลๆไม่ได้กินเลยทีเดียวไอตัวข้างหน้าไม่ไปไหนเลย
แหม
<laughs> พี่หนิง
ไม่คือตอนนี้เนี่ย
แต่ไม่สาดใส่เบนเลยนะ
พี่เปียกยิ่งกว่าอาบน้ำตอนกลางวันอีกอะ
สาดใส่พี่หนิงคนเดียวเลยเนี่ย
เป็นไงเป็นคนมีบุญ
เออปลารู้ปลารู้
ขนาดนั้นเลย ตอนแรกเราเข้าใจว่ามา
นึกว่าปลาดุกปลาอะไรอย่างงี้นี่คือปลาสวายนะคะท่านผู้ชม
วาย
อู้
วาย
เอาช้อนก่อน่
นี อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
โอ้ นี่เราจะแกล้งทีมงานเรานะคะ
เปียกหมดเลยอ่ะ
เอาทางนี้มั่งทางนี้ไม่ได้กินเลย
ก็มีหลายจุดนะคะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เราเดินกันอยู่ในตลาดโบราณบางพลีซึ่งก็อยู่ในเขตของวัดเพราะฉะนั้นปลาเนี่ยก็จะอุดมสมบูรณ์มากเพราะเป็นเขตอภัยทานนะคะปลาก็จะมาทานอาหารกันแบบนี้แหละนอกจากคุณผู้ชมจะได้เดินช้อปปิ้งเนี่ยบรรยากาศสบายๆแล้วเนี่ยคนไม่เยอะไม่เบียดเสียดคุณผู้ชมก็ยังได้มาทำบุญไปด้วยในตัวนะคะเพราะว่าหลังจากเดินเสร็จเราก็สามารถไปสักการะบูชาองค์พระต่อได้ด้วยโอ้โห เยอะจริงๆ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโซนของศูนย์นักท่องเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามอยากเห็น แล้วก็อยากทราบที่มาที่ไปของตลาดโบราณแห่งนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าอายุมายาวนานกว่า 150 กว่าปีแล้ว
โห
โอ้โหเกิดหลังแดงใบเล่อีกเกิดก่อน
ใช่ค่ะ
แดงใบเล่อีกค่ะคุณผู้ชม นี่เขาก็มีประวัตินะคะ ตลาดน้ำโบราณบางพลี เดินเล่น เดินชม เดินชิมริมคลองสำโรงนี่เขาบอกว่าเป็นตลาดน้ำที่ยังคงมีชีวิตอยู่
อืม
ตลาดน้ำที่ยังหายใจด้วยผู้คน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตลาดน้ำที่ยังมีแหล่งท่องเที่ยว ยังคงอนุรักษ์ความสวยงามไว้อยู่ด้วย ก็จะมีภาพค่ะ ซึ่งภาพก็จะมีเทศกาลอย่างที่บอกว่าโยนบัว
โยนบัวรับบัวใช่
รับบัวแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยก็ว่าได้มั้ง
ที่เดียวค่ะมีที่เดียวในประเทศไทย
นะคะ ก็จะมีของแต่ละปีค่ะ ปีไหนเป็นยังไงบ่งบอกด้วยภาพ เล่าด้วยภาพนะคะแล้วก็ได้เห็นถึงตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบันแหละว่ากว่าจะมาเป็นตลาดโบราณหรือว่ามาเป็นวัดบางพลีในแห่งนี้เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในแต่ละสมัย
ใช่
ก็เข้ามาดูตรงนี้ก่อนเนาะเวลาเดินเราจะได้ทราบว่าเอ้ย
ใช่เขาจะได้มี
เราควรจะไปตรงไหนอะไรยังไงกันดี
โบรชัวร์ให้ด้วยมีแผนที่ด้วยอ่า
ใช่ค่ะ 150 ปีแล้วนะคะ แล้วเขาบอกว่าที่นี่เป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนปนไทย
อ๋อ
ถึงแม้บางส่วนจะเสื่อมสภาพแล้วก็ทรุดโทรมไปแล้ว แต่ว่าก็ยังคงช่วยการอนุรักษ์
ใช่ค่ะ
บางส่วนไว้ได้นะคะ
อ่า
สุดยอดตลาดโบราณบางพลีของกินอร่อยนี่อิ่มเลย แล้วก็ที่สำคัญได้ทำบุญด้วย
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่เราให้อาหารปลาตัวเปียก
โอ้โหบอกเลยว่าโดนปลากระโดดดีดน้ำใส่กัน
<laughs> นี่ได้กลิ่นปลากลับบ้านเลยนะ
<laughs> ของฝาก
ทุกอนุมูลอิสระพี่เลยนะเนี่ย
ใช่ไหมของฝากจากคลองนะพี่
ใช่แล้วคือเป็นครั้งแรกเลยนะคุณผู้ชมที่ได้เดินตลาดแล้วก็ได้ทำบุญไปด้วย
ใช่ค่ะ
ได้รู้สึกว่าอิ่มกายแล้วก็อิ่มใจมันเป็นแบบนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นมาที่นี่กันค่ะตลาดโบราณบางพลีอยู่ในวัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้นั่นเองนะคะแม่น่าเสียดายจริงๆเวลาหมดลงแล้ว
ใช่ค่ะ
เรายังเที่ยวไม่หมดเลยนะตลาดเขากว้างมาก
ยังไม่จุใจเท่าไหร่เลยเนาะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันใหม่ในคราวหน้าเราจะยังคงอยู่ตลาดนี้กันอยู่
ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้ยังไงเราสองคนต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ได้ในคราวหน้ากับอัปเดตไทยแลนด์สวัสดีค่ะ